สบายใจวะ
ไม่รู้ป่านนี้เสด็จพี่จะเป็นยังไงบ้างพี่
กู
อะไรก็แล้วแต่ต้องใจเย็นๆไว้ก่อน
พี่
ผมได้ใจเย็นไม่ใหญ่เลยไหมคะ
เอ่อพี่สมัญญา พี่พี่ เอ้า ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ถึงเมืองแล้วเหรอ
ถึงเมืองเราแล้วบัดเดี๋ยวนี้เราทั้งสองคนปลอดภัยจากเงื้อมือของไอ้สมิงพ่อมอนฉันดีใจเหลือเกินที่ได้กลับมาถึง แล้วพี่ ที่ยิ้มมานี่คิดถึงเมียคิดถึงพระพี่นางที่อยู่ข้างในหรือเปล่า ใช่ ฉันคิดถึงมากเดี๋ยวตามฉันเข้ามาเลยเดี๋ยวฉันขอไปหาพระพี่นางก่อน
พระองค์ท่านตอนนี้เราถึงเมืองของไอ้สมิงพ่อมอแล้วใช่ไหม
สมิงทำ
เมืองอ่ะเอาเหรอ
โอ้โห
งงเนี่ย
กูอุตส่าห์หนีมาจากสมิงพ่อมอนเนี่ย
แล้วองค์ดำจะทำยังไงพี่คะ
มึงไปดูพี่กูก่อนปะ
ทำไม
ดูดกัญชามาเปล่าวะ
บ้าหรือไงเรา
ลักษณะเหมือนคนดูด
ไม่ได้ดูด
เนื้อมา
ไม่ได้ดูดไป
เออแล้วไป เออ ถวายบังคมพระพี่นาง
อ้า
ผมฉันกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ว มาแล้วเหรอ
มาแล้ว ผมฉัน
ปลอดภัยดีนะ
ผมฉันปลอดภัยดีพระเจ้าค่ะคิดถึงพระพี่นางจัง
โอ้ ย พระพี่นางพูดแบบนี้จะเมื่อไหร่จะพูดเสร็จแล้วไหมคะพระศรีอนุชาเป็นยังไงบ้างล่ะน้องศึกครั้งนี้เป็นยังไงบ้างที่ข้ากลับมาเจ้าปลอดภัยดีใช่ไหมพี่ว่าอยู่แล้วยังไงเจ้าก็ต้องปลอดภัยเพราะว่าเจ้านะ
คือ หม่อมฉัน หม่อม ฆ่าตัวตายแม่งเลย โอ้โห หายใจทางไหน
ไม่รู้ว่าป่านนี้
จมูกเนี่ยแหละ
ติดอัดอะไรหรือเปล่า
นิดนึง
เจ้าของปิ่นจะเป็นยังไงบ้าง
เออ พี่อยู่ข้างนอกเอ้ยแล้วทำไมไม่เข้ามาพี่
เจ้าพี่น่ะเจ้าพี่อยู่ไหนอะเจ้าพี่อยู่ที่ไหน
คุณสมัญญา อยู่
โอ้ย
คิดถึงพระพี่นางมากคงจะเพ้อลำพันอยู่ด้าน
เออ
มึง
นอก
มึงรู้ความรู้สึกกูไหมพอกูซื้อ
องค์ท่านว่าเป็นอะไรนะ
กูซื้อไปเต็มๆที่เหม็นเค็มพิลึก
ดูกัญชา ดูอะไรวะ
ก็จะเออกินแล้วแหละ
มีเรื่องจะบอก
ฉันคิดถึงเธอจัง
มีเรื่องจะบอก
มาจามารี
เรื่องอะไร
ระหว่างทางมานะ แจกเบอร์โทรมาทั่วเลย
จริงเหรอแกเหรอ
ไอ้ความเจ้าชู้ของพี่ชายเนี่ยอยากให้บอกเชียว นิสัยมันอยู่ที่นิสัย
อะไรนะ
อีกไม่ช้าไม่นานมันจะฝังที่สันดาน
แจกเบอร์โทร
เห็นเห็นผู้หญิงเห็นเขานั่นแหละไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเขา
เขาเหรอ
แม้บท
เจ้าชู้ที่หนึ่ง
บทเจ้าชู้เล่นยากว่ะ
เมืองนู้นเมืองนู้นสาวๆสวยๆนี่เพียบ
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องหญิง
รออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปเรียกเข้ามาให้
ไปเรียกมาเดี๋ยวนี้เลยไม่เสียอนุชา
พี่ ข้างในน่ะเคลียร์ให้แล้ว
ใจเย็นๆก่อน โอ้ยไม่ยงไม่เย็นไหมคะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ผมฉันบอกว่า
ค่อยๆพูด
เสด็จพี่เนี่ยออกไปช่วยหม่อมฉันเนี่ยด้วยความคิดถึงบ่นเพ้อลำบึงลำพันอยู่ข้างนอกว่าคิดถึงพระพี่นางอยู่ข้างใน
อย่างนี้สิ ถึงจะสมเป็นพี่เป็นน้องกัน
หม่อมฉันปูทางไว้แล้วพี่ค่ะ
ขอบใจมากน้อง
เชิญเสด็จพี่ค่ะ
พระพี่นางถ้าเข้ามาพระพี่นางลุยก่อนเลยไหมคะ
ผม
แจกเบอร์เลยเหรอ
ผมบ๊อบผมบ๊อบ
ผมบ๊อบ
ขาวขาว
ขาวขาวผม
ผมสูง
นัน
หม่อมฉันเคลียร์แล้วพี่ค่ะ
สูง
นันทวดี
เจ้าพี่ นี่เจ้าพี่แอบไปแจกเบอร์โทรหรือเพคะ หม่อมฉันงอน
นันทวดี
เจ้าพี่ เดี๋ยวก่อนพระพี่นางถามจริงนี่โกรธหรือยังเลยไหมคะโกรธแล้วนี่น่าโกรธแล้วเหรอโกรธแล้วโอ้โห
ใครบอกนันทวดี
นี่ ลงไปไหมคะหม่อมฉันเองหนีเจ้าพี่หนีไปทำแค่นี้นะกลับมารู้สึกเจ็บโมโหสาวเพียบเลยเหรอไหมคะทำไมทีนี้สองคนไม่โดนเรียกแขกไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนันทวัน นี่พี่นะไม่ใช่ลูกเป็ด ฝากเบอร์อะไรขนาดนั้น
เจ้าพี่ ใครเพคะชื่อลูกเป็ดหม่อมฉันไม่รู้จัก
เอ้ยนั่งอยู่ไหนวะ
นี่น้องหญิงทั้งสอง เจ้าเอาอะไรมาพูดกันเนี่ย
เจ้าพี่ หม่อมฉันแอบรู้มาว่าเจ้าพี่เนี่ยแอบไปแจกเบอร์สาวๆหม่อมฉันเนี่ยมันน้อยอยู่ใส่ไปเลยไหมคะใส่ใส่ไปเลยเจ้าพี่ หม่อมฉันเนี่ยรักเจ้าพี่สุดหัวใจ ฉะไหนเลยเจ้าพี่ทำกับหม่อมฉันแบบนี้เดี๋ยว
คนนี้น่ารักหน่อยพูดแล้วฟังง่าย
หม่อมฉันอกหักมาก มันไม่เป็นตัวนี้แล้วไหมคะ ลงไปเลยไหมคะแหมเจ้าพี่ทำไมนะไหมคะที่นี่มันไม่ดีตรงไหนเมียก็มีทั้งสองคนแล้วยังจะไปหาที่อื่นอีกอย่าให้รู้นะไหมคะ
ก็มันด่าอย่างเงี้ยไงถึงไปนั่งอะไรหน้าวัดยางเนี่ยแหละ
เจ้าพี่
ขอเดชะทรงได้โปรดอาญาโทษเป็นพระเกล้า
เดี๋ยวก่อนเป็นอะไรไหมคะ
บัดนี้กองทัพ